สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอทุกคนตอนนี้มาโค้งงทุกคนว่มนี้เป็นตอนเช้ามึงอรจ่าทุกคนเลยหรบุญบ้านเฮามวนนี้โค้งงตอนทับผีตาพี่น้องที่มาลินบุญนะทุกคนนะทุกคนงูตัวตุยๆเลยเดว ตอนนี้กำลังเผาทุกคนตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล <sm> ้วทุกคนเลยกำลังโค่เนื้อเราสใจมาแกงม่วงว้าวน่นมาเลยนะครับต่าไป ออกไปมาให้เห็นยื่นคุดผัโบนยุ่งชูเฮ็ดไปยังวะดินห้องนี้วะเฮ้อม่จักไห้นี่อ้มน้ำแต่ละมือเอามากทีนี่หุกดีผู้ใหญาเนรอหุกแขงดีไอ้ไอ้บ่บ่ไม่หายเลยมากกันโดนือว้าวเลยไปยื่ว่าไม่กบฝ่อรถเตะแต่ก้างินแบบเนาะกันช้น เยอะมทนกันำแล้วจะกดบีก็จะกดบีไปไปทนมือก็ลงเตะมือเข้ามือเดี่ยวตับตับก้อยแล้วบ่บีมันนี่นะเชื่อือล่าเชื่อแล้วตับจอนตับจอนนะครับตัวช่ทุกคนช่วยจุ๊บช่วยจุ๊บก Languin, lăng vào ba mùi chào lễ vòi. Hét chị bí thân. Hét chị bí thân. Ba mùi nhìn nói ngon. Nhem anh em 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 กินมีดกัปันผลเนี่ปันพลเจียวก็ไลยนี่เฮ้ยเฮ้อ่่เด้อพี่น้อง่นเ้อป่น้อจะไลอ่ะตโน่คักบันเช็บแซ่บเบก็โดนกออืกเดืมาเกมา่มนี่เนาะเอาหน่อยนึงเต็งเอาหน่อยนึงอะ Kia khao con, đi cào ơi. cào kia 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 cào này cào kia cào kia cào kia cào kê khao, kia cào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  kia nhìn kia anh nhảy cào ờ anh nhảy cào nói, mẹ này này kia เรได้กินกินว่นีเป็นยากินเป็นยากินบายีแก่ข้าวแก่ข้าวโอ้ยแกุ้บกันแก้ตัวเองฉันฟ้ามื่อกีาฉันฟ้าเอาเอาเอาเราเน่ยเอาน้อเนื้อวาดปนาเง่งง่เล กูย็ดแล้วกฮ็ดกระทือนมาผมเชเอาเอาเอตัดตัดเชววยบหสัน้าได้ฉ <Sa> ันากูสันพาอเน้าไม่ได้่อแข็งขาแข้งขาขาขาแข้มายานยานดเอาันนี้แี่ยแข้งขาาขาขาแข็งจูเรากับไป่เลิจ้ะโมาแล้วอ่

โอ้จ oh, right. okay. okay. right. yeah. uh ี๊ยวเเอาเยเลยลี้วเลียยเยอเลยได้หผมเยไอั้งไหนีงาปดห้องสามคนก็มวมจันทร์เท่านั้นเาโอ้คืนี้ยแล้วไม่ต้องลำนาจานี่มันคำวิทยนี่หามบัไร่าหาปืนบไร่ายคนบัรสามคนบไร ยิงอัดุมาเยานงยังปูนองมยนเอตะเกามดกันมามาเ็นมัดกเออเฮ้ยเฮ้ลองเห็นนะขอขอานี่นายทุนขอรไปงกน้องมขายบุจะมมาของเจาอันนี้เอาแต่นังยางงนี่เ็ืออนนี่ย่อยล่อยก่อนขุงยางนะ นเรืหอมไอ้เ <önemli> นี <seriously> ่บ <Jenny> ้บไอ้เินไม่มันไม่ไมม่นได้ชมนม่มให้หมมานฝ้ามืดให้หมนเหมือนไมดี๋งยางวิญพา้ามืดใช่ไหดมจะจัได้ไจานที่ไปทงเลือก็แล้วแต่นั่นอไรออเอาจานเอาล วันคู่มันนี่วันไปนึงเลิกก็ได้นาะมี่มีหายมันนี่วันคู่วันเมาเนี่วันคู่คู่เมาบ่เฮ้ยเออคู่เมาช่งเล่ยเนาะมันมือเนบ่มันนี่มันมือมันมือมันมือ่างเล่เนาะมมานเป็นิมสนม้อดอ้วยติดีนปั่นมคนยนนมมาห

เฮ้ยนางนางนางสิตัวชิ้นตัวงามตัวประชมเดียวเด้อประชมเลยประชมเดียด้อินงามงามยโอ้ยมึงกับว่บันเราไปใื่อบานนนี้นะคิดู่บานให้ไม่บ่จมวปรู้เว้ยชันบ้านอะไรบ้านอะไรนี่บ่นี่น้อยบ่มันมีพ่อดีแล้วคนประเทศ้ซ้ำนั้นเฉยน้งมุงมันดะ้ก็รอ มก็ตด้วอเปชาสาไมรู้งขี้ด้วโอ้โลงขี้ก็หิวไปในเล้งเาไว้ยอย่าห่างๆอย่าห่างๆอย่ห่างๆัรัปั่นเออบัดเขัปั่นชื้นเด้มันบัตเขปันกรดูปันจำวันนี้อ้เรืงหัวแจ่วมีเห็นจูวแจ้วช่งนี้ยวะคนออูบานเราคนข้ามยางเมื่อกี้เลยราตัวนี้ยว

รถในรดไปตัวโบ้อไปหยยันดือเตงโบยูหานฉบไ่ใชพอดีปจ่ายนะพอดีบ่มีสิจ่ายอ้าวไม่จ่ายอ้าหน้านี้วันนี้แต่ข้างนี้เขาอยู่จิบยนะใช่จิไปเกูไปเนะเออมาเสนี้กะบอาที่ปเออพอดีีกว่าเมเออ

เอ็ดแรมเป็นแถวห้างๆแล้วไปแล้มันลงกันได้เออปลาไปปิด่นี่นะนะโอ้ยมันเหลือแล้วผู้ปันเดเอาเด้ยเอรถเออมียานะร้มันเลือนะยไมด้ถ้ามันไม่เหลือนะเี้ยม่ได้เออเออไอ้ปันไอ้เอาดี๋ย่อมันเหลือเอารถายปลาดูเออมือเออ มาเรบหมอเจ้าวัยักนต้นอจีเอจีอันตับครับไอ้พอดฟี่เลน่เครืงที่คอยเห็ดมาหน่อยชุดชิปมาเดินนั่นเด้อชุดชิมาลดเอย่านั้อ้อชิแปดชุดชิบปดมาชิดะลานี่ก็เอาอยู่วันนุะเออมันกัเป็นเจ้าแล้วมันก็ยักษ์อ้พอเนอะกัเป็นเจ้าก jaar jaar า well ับยายแปบยายไล่กัน ว่าดลงเรียวู้หาตามีเห็นเอาเย้วเฮ้ยเป็นอาจารย์ไม่มีสมาธิป่ะร้เมดแล้วเพิ่อนน่ะออนี้บ่นี้บ่นี้บ่นัดนัดรัดอะหายายยน หลายพลล่ะมันดีเาว่ัตนนั้นนะ่นปั่นฟ่นก๋ติวะเราแบบที่ปดูนีนะเมื่วาน่ตอนยังยังไม่ได้เอาเลยยังเมื่อแล้วบอเอาเท่าทีนแล้วเมื่อบ่เอาครบบจะอนายใจเย็นๆจนเอาอย่างเง้เลยเอไปนดเพอลกน้เอาไว้ตรงนี้นะดูเอาไว้โบหน่อย๋อเราแบบที่แปดทงนะที่ที่บเนี่ยแล้วลูก น้าไปตรงนี yeah, ้แล้วแล้วนะแล้อวันน oui> ี <h <h ้ครบอบแล้วบอกนาพ่ห้ากี่เดืออาหารไหนยได้บ่เอ้เออด้คับอพ่พัดคนได้หอบนี่นะเออพ่อพอพเข้าโลดตามมุมตัวหน้าเจ้าเลยไปพไปจเป็ไปมึงนั่งตรงห้อนเดจเป็ด พัดปลาเลนก็จเป็ช hmm. ่อง่เออหามทอที่แปีบีไดไม่มันไม่มนังจะเป็นแม่นไม่หม็นออไม่มใุ่ไม่ได้สเค่าให้กยูเช่นเดนีหน้าอีีย่านให้ถมหรืี่หองาวไไก่น่้ยไม่่อยพน่ไงจานต่วนน่ไป ปล่อยปลงลุละหยบดูวาลายถุงหลินงาที่ง้ายวาเยจบเลยไปเห็นเลยถงน้อยถงใหญ่้่บาไวระหงุด่ยางยง่อ่อุง่หนอัดมาัดเลยนั่งบถตัวนั้นหจัดมีดจัดมาจัด้งเช ได้ครับไบชี้ตะนน่ังงมึไ่มบไม่มึ่มาเอม่ได้จับทั้งค่ชื่หร่าอย่งไกชีได้ชีใ่มันได้ไห่ฮะชี้เอาเชื่อโลไดอันนั้นอันัม่ไชกระดกโยบีแล้วกเอามัหมูหมาให้ได้มือชี้เขาอบิยายอยู่เขายาก่อนยังคงนึกยังงกกระดูกเอ้กกเ้าปบบูได้กระดูกมือนเปกอะบนนมนี่

ติงจ so mm. uh. ัดก็บอแรัก้เออทุเออติงแจัดกนแล้วละครับวงตัวนี้นี่บานนี้ดไผ่ไต่ไผ่ตือ่อเรย้แล้วเฮียว้แบบ้นั้นทั้งหมดก็ันนี้นี่คไม่นัเยเียีอน้อแนันเกมันเป็นคู่อนน้คู่เออนี่บ่เออคู่เจ้าจอยู่ไปแยกได้บนี้ได้าคูอันนั อาลูฮาอาจิเป็ดอาลูฮาจิเป็ดมุลกีอาลูฮาบ่้กามลูกเปยาเนอะอามานี้หมอนี่ไีได้ชามน่ะดียวามันโตหานบอแล้วก็ไปย่หนู่าได้ชมเอาชิมเยเอาชิมันวาได้ามู่นะตัดเลยผมนะเขาบดไวันนี้เ้พอ

อนนีายมาครับเอาไว้เลยเอาเอาจิกเกนไปจะเริ so ่ตัวน so ี้ให้ตัวนี้เก๊เก๊เอาจะแกล้งเนี่ยนะพวกนี้ลักชูลักเอาด้วยข้างในแมวเอายขางในวยังโชยข้างแมวบ่ข้างในมันนี่เนื้อตับมันอะเฮ้ยตับตับมาเลยหนึ่ง

เลยตับเยับนะแต่วันนีมีพ่อเดีานี้เอยทับอีกจะเละได้ได้บุญตับมาได้บุญได้อย่ามมือเล็กตับนะใส่เขาช่องใช่เขาใส่ก้อนมุมแล้วใช่แล้วบ่ได้ตับมาโอ้ผมรู้แล้วผมเอาเนาะตรงข้างยังหายเฮ็ดดีเอ้ยเ

เอาไงลูเยันนี้มือเฮ็ดแล้โคได้ทเอ้รลาหเอาลเอาลอเอาลูกมือมอเาดูเางมันามันเ้อยามันดูจามันเดามามาอา่ดางบอยโอ้โหเด็กหลา ขอจ้าจ <łość> ้าสีเป็นพวกเขาเอาเคยได้มาเอาด้วยนะจัดถือกระเป๋าเื้อถุงไว้ให้แล้วแล้วแล้วนี่มีเรียบ้อตินั้นนี่นี่จัดอเลยนี่อ้าลโอเมันอาลูกเคนะอเคโเเค

แคงยาวไว้ด้ว่งยาวไว้ด้วอยี่ถุงยางมนีหมดละมีมดละนะีเฮ็ดแล้วีเฮ็ดแล้วักเลยนนะโอ้ยมันนะแต่ว่าตับรกก็ชื่นนะตับรบงได้นนน ออกไปเอ้าอยู่นี่เด้อนี่เด้อเครื่องอยู่อย่างนี้อาเห็นยุงยามแต่ละทีบน่นเด้ซึ่งเด้งไงถึงเื่อถึงหนึ่งถึงเื่อหรือบนไปแล้วมาเห็นทั้งหมดละเยอะครับเฮ้ยยอดออเนะโทษโทเดินโอเตาปีผู้กองเอาเอาเพสได้อพวกเพสได้ไหมไม่หล่ะเดือบีได้ได้จ่ายเลยโคตรพูด mọi tên chú mi hơ người mọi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  người mất rồi mọi người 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 chỉ người Mà chỉ mọi người chỉ người thôi, người mọi người mọi người mọi đi, mọi người mọi người mọi người đi. người mọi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  người chung mà mọi tìm à, người mọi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  người lấy người tìm người áo

เดตัวนี้เพียงเดยเพอยังคนใดโอ้ยจะพูดไปมกแล้วล่ะได้ได้ได้ครับมจันทจันไดมาเลยเห็นหม้อเห็นหม้อตีนคนบ้านีนน้นหม้อนี่ันหรได้ฮะผมอเอเอเชินขอเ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 ชิญขอเขอเชิอเชอเหิอยชอเชินขอ้อเออเออเเออเออเเอ